สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมช่อง Thanchanit99 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับเมื่อเมษายนปี 2555 ตอนนั้นผมเพิ่งบวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพพอทำพิธีบวชเสร็จก็ขนสัมภาระขึ้นกุฏิตอนเย็นผมก็มาสวดมนต์พร้อมกับเณรอีก10รูปสวดตั้งแต่ประมาณ 6:30 ถึง 2 ทุ่มพอสวดเสร็จผมก็กลับเข้ากุฏิเพื่อที่จะจำวัดนอน คืนแรกที่นอนผมหลับไปถึงตีอะไรก็ไม่แน่ใจครับและก็ต้องตื่นขึ้นมาเพราะมีเสียงเหมือนคนเดินไปเดินมาอยู่หน้ากุฏิผมเลยเปิดออกมาดูก็ไม่มีอะไรก็กลับเข้ามานอนต่อแต่นอนไปได้สักพักหนึ่งก็มีเสียงเหมือนเดิมครับเสียงเท้าคนเดินไปเดินมาเป็นอย่างนี้กว่า12วันแต่พอคืนที่13ซึ่งมันตรงกับวันศุกร์คืนนั้นผมกลับมาที่กุฏิก่อนคนเดียวเนื่องจากว่าผมไม่สบายตอนที่ผมเดินกลับมาที่กุฏิอยู่นั้นผมได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ก็เริ่มหวั่นๆแต่คิดว่าคงหูแว่วเลยรีบขึ้นกุฏิไปนอนทันที ผมหลับไปจนกลางดึกก็ต้องตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้อีกครั้งแต่คราวนี้ร้องโหยหวนดังมากๆเหมือนจะเป็นจะตายให้ได้และเสียงเหมือนอยู่ใกล้ๆนี้เองผมก็คิดว่าต้องเจออะไรเข้าแล้วแน่ๆตอนนั้นผมอยู่ในท่านอนตะแคงซ้ายหันหลังให้ประตูกุฏิและผมมีความรู้สึกอย่างแรงว่าไม่ได้นอนอยู่คนเดียวในกุฏิความรู้สึกมันอึดอัดแบบแปลกๆครับผมเลยลุกขึ้นมาและพลิกตัวไปทางขวาชำเลืองมองดูแล้วผมก็กลับมานอนอยู่ท่าตะแคงซ้ายเหมือนเดิมทันทีเพราะสิ่งที่ผมหันไปเห็นคือผู้หญิงคนหนึ่งมานั่งคุกเข่าก้มหน้าร้องไห้น้ำมูกน้ำตาไหลอยู่ข้างๆตัวผมลักษณะคือผมยาวใส่ชุดกระโปรงตอนนั้นผมตัวสั่นทำอะไรไม่ถูกในใจผมท่องนะโมไปแบบผิดผิดถูกถูกมากกว่า10จบแต่เสียงร้องไห้ก็ยังคงอยู่กับผมอย่างนั้นตลอดทั้งคืนพอตื่นเช้ามาผมออกไปบิณฑบาตเห็นสัปเหร่อกำลังเข็นโลงศพอยู่ผมก็เดินเข้าไปดูตอนที่สัปเหร่อเปิดฝาโลงปรากฏว่าศพที่เห็นนั้นเป็นผู้หญิงคนเดียวกันกับที่มานั่งคุกเข่าร้องไห้ในกุฏิของผมเมื่อคืนนี้เลยผมเลยถามสัปเหร่อว่าเธอเป็นอะไรถึงตายสัปเหร่อบอกว่าเธอถูกรถเก๋งชนตายคาที่และใต้ถุนของกุฏิที่เณรจำวัดทุกคืนน่ะเป็นที่เก็บศพผู้หญิงคนนี้ไว้พอผมได้ยินอย่างนั้นวันนั้นผมสึกทันทีเลยครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ